สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาประวัติประวัติศาสตร์อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของธงชาติไทยนะคะอ่าอย่าลืมนะคะใครจะสอบแล้วนักเรียนรีบเก็บความรู้ไว้นะคะอ่ะ ธงชาติเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงชาติที่เป็นเอกราช เอกราชก็หมายถึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะอ่า ต่อมาธงชาติไทยมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่าหรือ นักเรียนก็เคยวาดรูปธงชาติไปแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านกว้างอย่างนี้นะคะ ยาวกว่ากันเนี่ย ประมาณนี้นะคะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาค่ะ ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างว่าธงไตรรงค์อ่าธงชาติไทยเรียกอีกอย่างว่าธงไตรรงค์นะคะ ธงชาติไทยมีสามสีห้าแถบ อืมเหมือนที่เราเคยวาดไปเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูความหมายของแต่ละสีกันเลยค่ะสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ อ่าเมื่อนักเรียนรู้แล้วเราจะเอาความรู้ที่เรารู้ในครั้งนี้ไปตอบ ข้างล่างเลยนะคะอ่านักเรียนเตรียมใบงานที่ห้าขึ้นมาค่ะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ามาดูค่ะให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งธงชาติไทยมีมีเท่าไหร่คะ มีกี่จุดจุดสีมี สามสี อ่าเดี๋ยวครูบีเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะคะอ่ามีสามสีกับกี่แถบคะ ห้าแถบใช่ไหมคะ อ่าสามสีห้าแถบ อ่าเติมลงไปได้เลยค่ะ อ่าลงไปในใบงานที่ห้าเลยนะคะในข้อที่หนึ่งค่ะ สามสีห้าแถบ ต่อมาข้อที่สอง ธงชาติไทยเรียกอีกชื่อว่าอะไรคะ มีในข้อสอบนะคะ อ่า อาจจะมีในข้อสอบนะคะ ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างว่า ธง ไตรรงค์อ่าครูบีขอโทษค่ะ ธงไตร ธง ไตร รงค์ อืม ต่อไป มาดูความหมายของแต่ละสีที่อยู่ด้านบนนะคะ เราจะเอาความหมายแต่ละสีลงมาตอบ เพราะเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ สีแดงหมายถึง ชาติ ขอโทษค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาว ข้อสี่ สีขาวหมายถึง ศาสนา และข้อสุดท้าย สีน้ำเงินหมายถึง พระ พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ อ่า เมื่อนักเรียนตอบครบทั้งห้าข้อแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งใต้โน้ตไว้นะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ